สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่องราวของโรคมะเร็งนะ ซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่สุดปัญหาหนึ่งของโลกนี้และของประเทศเราด้วย แล้วก็ดูทีท่าเนี่ยปัญหานี้ก็ยังจะไม่ได้ ลดลงไม่ได้จบลงไปในเวลาอันใกล้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแล้วหลายคนก็ยังเผชิญกันอยู่กับโรคเหล่านี้ใช่ไหมตัวเองไม่ได้เผชิญก็มีญาติที่เผชิญอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุย เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่หลังบ้านนะของผมเองนะครับ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ดูเหมือน บรรยากาศดีมากเลยนะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะ ฝนก็ตั้งเค้านะเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะ อากาศก็เย็นสบายดีเลย คิดว่าวันนี้เรามา อัด รายการนะนอกห้องบ้างนะออกมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์บ้างนะครับ อากาศบริสุทธิ์นี่จริงๆแล้วเป็นอันใดอันหนึ่งที่ทำให้พวกเราห่างไกลจากโรคมะเร็งนะ ลมที่พัดมามีกลิ่นของดอกไม้ มีกลิ่นของดินของต้นไม้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ โรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ ทุกคนรู้จักนะทุกคนรู้จักพูดขึ้นมาก็รู้จักมันคือเซลล์ครับมันคือเซลล์ที่ มันโตผิดที่ผิดทางผิดปกติ โตเร็วกว่าเซลล์ปกติ แล้วมันก็ไม่ตายด้วย เซลล์ปกติเนี่ยเวลาโตไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันควรจะต้องตายมันต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยคุณไม่ใช้งานละ คุณหยุดโตแล้วคุณตายซะนะ ในขณะที่เซลล์มะเร็งเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่มันโตแล้วมันโตไปเรื่อยๆโตเรื่อยๆแล้วมันก็แบ่งตัวออกไปแบ่งตัวออกไป ไม่ยอมตายครับเพื่อนๆครับนะนอกจากมันโต ไปเรื่อยๆไม่ยอมตายแล้วมันยังรุกรานสถานที่ที่มันไปนะเช่นมันไปอยู่ในปอดเนี่ยมันก็ไปรุกรานเนื้อปอดนะมันไปอยู่ในตับมันก็ไปรุกรานตับมันทำให้เซลล์ซึ่ง ดีๆอยู่อ่ะไม่ควรจะเป็นอะไรอ่ะนะดันทำหน้าที่ไม่ได้นะ ตับก็วายปอดก็พังนะไปอยู่ที่ทางเดินอาหารก็ไปอุดกั้นเขานะลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยนะมันก็ไปอุดกั้น ทางเดินอาหารทำให้ อุจจาระของเราเนี่ยไม่สามารถจะผ่านลงไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเซลล์มะเร็งยังมีลักษณะที่ชอบใช้พลังงานเยอะ ชอบใช้พลังงานเยอะคืออะไรคืออย่างเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยเวลาที่เรามีหน้าที่ตามปกตินะครับเราก็จะใช้พลังงานนะระดับหนึ่ง แต่เซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นเซลล์ที่เนื่องจากว่าตัวมันชอบโตและชอบกระจาย มันจึงต้องใช้พลังงานครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยนะ มันก็โดนเซลล์มะเร็งเนี่ยเอาไปใช้พลังงานหมดและพลังงานที่เซลล์มะเร็งชอบใช้ที่สุดก็คือน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะพอกินอะไรเข้าไปโดยเฉพาะน้ำตาลเนี่ยนะมันจะยิ่งไปเร่งให้มันโตนะ แล้วมันก็อ่อนเพลียด้วยนะพอกินเข้าไปเท่าไหร่ก็รู้สึกเหมือนกับมันไม่พอนะครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะของเซลล์มะเร็งนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพสายพานการผลิตนะในโรงงานโรงงานหนึ่ง ซึ่งเขาผลิตทุกวันผลิตสินค้าทุกวัน วันละเป็นล้านล้านชิ้น เพื่อนๆคิดว่า มันจะมีโอกาสที่ผลิตแล้วมันผิดพลาดไหม นะ การผลิตผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เป็นปกติมากๆเลยครับ แต่ว่า ในโรงงานเราจะมีฝ่ายตรวจสอบคุณภาพสินค้าถูกไหมมี QC ว่าอย่างนั้นเถอะมี QC ในร่างกายมนุษย์ก็มี QC เหมือนกันนะครับ เซลล์มะเร็งเนี่ยเวลาที่ร่างกายเนี่ยนะเราเป็น DNA เวลาเราจะสร้างอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งสร้างเซลล์สร้างอะไรเนี่ยมันต้องสร้างจากองค์ประกอบโปรตีน แต่ก่อนที่โปรตีนนั้นจะสร้างเนี่ยนะครับเขาจะไปถอดสายรหัสของ DNA ออกมานะ DNA ถอดรหัสออกมาเป็น RNA แล้ว RNA ก็จะไปสร้างโปรตีน ในการ Copy สินค้าวันหนึ่งเป็นล้านๆชิ้น แน่นอนครับว่ามันจะมีการ Copy ผิด แต่เวลาที่ Copy ผิดเนี่ยร่างกายมียีนนะมียีนที่เขาเรียกว่า DNA repairing gene นะครับ เพื่อที่จะไป detect นะว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี่ย มันผิดนะ พอเขา detect เจอเขาจะ repair เลยนะครับ ร่างกายเรา repair ทันทีนะครับ พอ repair ได้นะก็จบไปเซลล์นั้นก็ รอดตัวไป สมมุติว่า repair ไม่ได้ repair ไม่สำเร็จนะครับ เซลล์นั้นก็จะไป mark เอาไว้ครับว่าเฮ้ยเซลล์เนี่ยมันผิดปกตินะ ตายซะ เขาจะไป mark เอาไว้นะ เซลล์ที่มันผิดปกติมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า cell death เป็นโปรแกรม cell death นะเซลล์เหล่านั้นก็จะตายไปไม่สามารถที่จะกลายเป็นมะเร็งได้นะครับนั่น2ขั้นตอนแล้วนะ ขั้นตอนถัดมานะครับ สมมุติว่ามันผ่าน 2 ขั้นตอนนี้ออกมาได้ละ เข้าสู่ร่างกายและเข้าสู่ระบบของร่างกายหลอดเลือดต่างๆเรียบร้อยนะฮะ เซลล์ร่างกายยังไม่ได้ยอมแค่นั้นนะครับ ร่างกายยังพยายามที่จะทำลายโดยใช้ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะมี T เซลล์ B เซลล์คอยไปตรวจสอบตามสถานที่ต่างๆดูว่า ตอนเนี้ย ไอ้เซลล์ตัวเนี้ยมันผิดปกตินะมันหลุดลอดจาก DNA repairing gene มันหลุดลอดจากโปรแกรม cell death มันยังต้องมาเจอกับเม็ดเลือดขาวของเราเอง นะซึ่งเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยจะไปทำลายนะเซลล์มะเร็งเหล่านั้นนะครับให้ตายไปซะนะเห็นไหม3ขั้นตอนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ กว่าคนเราจะเป็นเซลล์มะเร็งที่ผิดปกติแล้วไปอยู่ในร่างกายเราได้เนี่ยนะมันต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้ไปเยอะเลยนะครับ นะ สมมุติว่ามันผ่านพ้นไปหมดเลยร่างกายเราไม่สามารถที่จะ detect เซลล์มะเร็งเหล่านั้นได้นะเอาล่ะอันนี้มันก็ต้องยอมมันละ มันก็จะไปเกิดขึ้นกับ เซลล์ตรงไหนตรงใดตรงหนึ่งในร่างกายเราซึ่งเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ พอเซลล์มะเร็งมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตัวมันอย่างที่บอกไปมันก็จะไป Consume พลังงานเรา แบ่งตัวโตแบ่งตัวโตแล้วลุกราน นะครับในตำแหน่งนั้นจนได้ที่แล้วมันก็เริ่มกระจายไปที่อื่นๆนะครับเซลล์มะเร็งเนี่ยมีลักษณะที่หลุดไปตามกระแสเลือดได้นะเขาเรียกว่า micrometastasis นะครับเซลล์เล็กๆของมันเนี่ยนะมันสามารถที่จะหลุดลอดเข้ากระแสเลือดเราแล้วกระแสเลือดเราพาไปครับ พาไปที่ใดที่มันชอบก็ได้เช่นสมองอันนี้มาบ่อยที่ปอดมาบ่อยที่ตับมาบ่อยที่กระดูกอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ target ที่ไอ้เส้นเลือดเนี่ยมันไปจบตรงนั้นน่ะมันก็พาไอ้ตัวเซลล์มะเร็งเล็กๆเซลล์เดียวเนี่ย ไปเกาะ พอไปเกาะมันก็ทำนิสัยเดิมของมันครับก็คือว่ามันก็โตแบ่งตัวโตแบ่งตัวแล้วก็ลุกลามนะอันนี้ก็คือลักษณะของมะเร็งที่เกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งแล้วมันก็กระจายไปสู่ที่อื่นๆนะครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมเซลล์มะเร็งจึงเกิดขึ้นได้นะครับ แน่นอนแหละส่วนหนึ่งเป็นระบบที่ ร่างกายเราเองอาจจะเป็นร่างกายของคนมีอายุมากอาจจะเป็นคนที่ เคยมีประวัติคนในครอบครัวที่เป็นมะเร็งมาก่อนมียีนบางอย่างที่มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งมียีนตรวจสอบมะเร็งบางอย่างที่ผิดปกตินะแต่เพื่อนๆเคยได้ยินข่าวแองเจลิน่าโจลี่ไหม นะที่เขามียีนบางอย่างผิดปกติเช่น BRCA gene BRCA gene นะครับที่ผิดปกตินะครับจริงๆ BRCA gene ไม่ใช่ยีนมะเร็งนะ แต่เป็นยีนที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งเป็น DNA repairing gene นะครับคือ BRCA gene เนี่ย เวลาที่เขาไปเจอ DNA repair DNA ที่ copy รหัสที่ผิดปกติเขาจะเข้าไปแก้ไข แต่ตัว BRCA gene ถ้าผิดปกติไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้แก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกของการ detect มะเร็งมันจึงผิดพลาดไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี BRCA gene ที่ผิดปกติเนี่ย จึงมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูงนะแองเจลิน่าโจลี พอเขาตรวจว่าเขามีปัญหานี้เขาเลยตัดเต้านมทั้งสองข้างทิ้งเลยนะครับ นะอันนั้นคือความเสี่ยงที่โอเคมันเป็นอยู่ในพันธุกรรมมันเป็นอยู่ในตัวของตัวเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอื่นๆนะซึ่งเป็นปัจจัยที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย และพูดตรงๆนะว่าปัจจัยเหล่านี้ มันเกิดขึ้นอยู่ประมาณ 80-90% เลยทีเดียวแหละ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวยีนที่ผิดปกตินั้นน่ะมันมีผลกับเราแค่ 5-10% เท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราเป็นมะเร็งเราอย่าไปโทษบรรพบุรุษนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีผลให้เราถึงแค่ 5-10% เองกรรมเก่ากรรมเก่า แต่กรรมปัจจุบันกรรมใหม่ๆของเรานี่สำคัญกว่านะครับเหมือนหลักศาสนาพุทธเลยเนาะกรรมเก่าที่ติดมาแก้อะไรไม่ได้แต่กรรมใหม่ๆมันแก้ได้ครับเพื่อนๆครับนะ กรรมใหม่ๆเหล่านั้นคืออะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เป็นมะเร็งนั่นแหละ หลักๆแล้วคือไลฟ์สไตล์นะเพราะฉะนั้นการที่เรามีพฤติกรรมมีไลฟ์สไตล์ที่ดีนะครับอันนี้จริงๆแล้วป้องกันมะเร็งไปได้เยอะเลยนะ ไลฟ์สไตล์ที่ดีเนี่ยประกอบไปด้วยหลักๆแล้ว6ประเด็น 6 ประเด็นก็คือ อะไรบ้าง อาหารการกิน สำคัญมากๆเลยนะ ผมพูดหัวข้อก่อนนะ อาหารการกิน การนอนที่ดีนะครับ ความเครียดที่ไม่เครียดจนเกินไป เพราะความเครียดที่เครียดจนเกินไปเนี่ยมันกระตุ้นระบบซิมพาเทติกของร่างกายให้ทำงานมาก ไปกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลให้ออกมาทำงานมากๆนะพอกระตุ้นคอร์ติซอลมาทำงานมากๆเนี่ย คนนั้นนะมีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งแล้ว เพราะเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายสูญเสียไปหมดเลย heart rate นะฮอร์โมนนะผิดเพี้ยนไปหมดระบบภูมิคุ้มกันโดนกดลงไปหมดนะครับนะอาหารการกินการหลับการนอนนะความเครียดการออกกำลังกาย นะการออกกำลังกายเนี่ยบางคนเนี่ย physically inactive ไม่ออกกำลังกายเลย ไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลยเป็น sedentary lifestyle นะครับพวกนี้ก็ทำให้ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งนะครับ การสัมผัสกับสารพิษต่างๆนะเช่น PM 2.5 บ้าง เกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้ คนบางคนสูบบุหรี่บ้าง บางคนยิ่งหนักกว่าบุหรี่เข้าไปอีกนะก็ไปสูบสารเสพติดอื่นๆที่ให้โทษกับร่างกายนะครับ อันนี้ก็คืออีกสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เกิดมะเร็ง นะครับ และ สุดท้ายเลยเสาหลักที่ 6 ก็คือเรื่องของ relationship นะคือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว บางคนนะ คิดว่าเฮ้ยหมอมันเกี่ยวเหรอความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งเหรอ จริงๆแล้วมันเกี่ยวกันหมดนะครับ หากเรามีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือคนแวดล้อมเราเนี่ยนะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเป็น bad relationship นะครับ มันทำให้เราเนี่ยมีความสเตรสมีความเครียดนะร่างกายเนี่ยจะภูมิคุ้มกันเนี่ยจะแปรปรวนไปหมดพักผ่อนนอนหลับอะไรก็ไม่ดีไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวเนี่ยมันทำให้ life span health span ของเราเนี่ยยืนยาวออกไปนะครับ สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้น เราควรจะสร้าง relationship ที่ดีกับคนในครอบครัวเรา ถามว่าทำยังไงจริงๆก็หลักศาสนาพุทธครับ นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจริงๆนะพรหมวิหาร4เนี่ยนะใครมีแล้วเนี่ยเจริญให้มากแล้วเนี่ยมีความเจริญทั้งชีวิตนี้ชีวิตหน้าและสุขภาพร่างกายจิตใจดีหมดมะเร็ง NCD ปลิวไปไกลเลย นะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากนะ อันนี้ก็คือความเสี่ยงของคนที่จะเกิดโรคมะเร็งนะสรุปความเสี่ยงที่คนที่จะเกิดโรคมะเร็งเนี่ยผมบอกไปแล้ว1ในพันธุกรรมตัวเองโอเคแหละส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่มีผลสักไม่ถึง 10% นะ 2 ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะไลฟ์สไตล์ของเราเองซึ่งหามานะครับก็ diet sleep stress exercise นะครับ toxin ที่เราไปสัมผัสแล้วก็ relationship นะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะ ต่อมาครับผมจะพูดให้ฟังถึงอาการนะ อาการของคนที่เป็นมะเร็งเป็นอย่างไรนะครับ ต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ อาการของคนเป็นมะเร็งเนี่ยจะมีอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจง และอาการที่เฉพาะเจาะจงนะ อาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงได้แก่อะไรบ้างครับ อ่อนเพลีย ใครที่อ่อนเพลียแบบไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย ทำไมมันอ่อนเพลียอย่างนี้นะ พักผ่อนยังไงก็ไม่หายนะครับ อันนี้นะ แล้วก็เป็นเรื้อรังด้วยนะ ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยน่าจะไปตรวจนิดนึงนะ ท่านอาจจะเป็นมะเร็งนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคนอ่อนเพลียไปบอกว่าเป็นมะเร็งหมด อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นนะ ไปตรวจซะนะครับ อันที่2ครับ คือน้ำหนักที่ลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ น้ำหนักที่ลดลงเนี่ยนะฮะ ต้องแยกเป็น2อย่าง คนบางคนเนี่ยมีความตั้งใจที่จะลดน้ำหนัก อันนี้ประเด็นหนึ่งนะ อันนี้ไม่เกี่ยวเขาเรียก intention weight loss นะครับ ตั้งใจ แต่คนที่น้ำหนักลดลงแบบไม่ได้มีความตั้งใจอ่ะ อยู่ๆลดลงไป โดยเฉพาะลดลงไปเกิน 10% ในช่วง 6 เดือน อันนี้น่ากลัวนะ 5% ในช่วง 3 เดือน อันนี้น่ากลัวนะ ถ้าน้ำหนักอยู่ๆคุณลดลงลดลงไปเนี่ยนะ ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรน้ำหนักถึงลด อย่างที่บอกไปตอนต้นมาว่าเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่ consume พลังงานนะ consume พลังงานชอบใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันใช้พลังงานไปร่างกายจะซูบผอม น้ำหนักเนี่ยมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนอ่ะคนที่เป็นมะเร็งนะครับ เพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะกับเซลล์ของเขานะ เพราะฉะนั้นใครที่น้ำหนักตัวลดลงแบบไม่ทราบสาเหตุอันนี้น่ากลัวนะครับ อันที่3ครับคือมีอาการปวดที่เป็นเรื้อรังนะ ไม่ว่าจะปวดตำแหน่งไหนก็ตามนะ ปวดหัวปวดอกปวดข้อปวดกระดูกนะ กล้ามเนื้อนะ ปวดเรื้อรังแบบไม่รู้สาเหตุเลยนะ ไม่ใช่นั่งผิดท่า ไม่ใช่กินยาโน่นนั่นนี่นะ ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้เนี่ยไปตรวจซะหน่อยนะครับ ต่อมาคือสีผิวที่มันเปลี่ยนไปนะ บางคนเนี่ยผิวมีตำแหน่งมีไฝมีปานนะ มีร่องรอยที่มันดูผิดปกติ หรือมีแผลที่เรื้อรังเกิดขึ้นที่ผิวหนัง อันนี้จริงๆแล้วฝรั่งเจอบ่อยกว่าคนไทยนะ พวกมะเร็งพวก malignant melanoma เนี่ยเจอบ่อย คนไทยเนี่ยเจอได้แต่น้อยกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามอ่ะ อยู่ๆสีเราเปลี่ยนไปเป็นไฝเป็นปานเกิดขึ้นเยอะๆ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ ต่อมาครับเป็นไข้ที่ไม่รู้สาเหตุนะ เป็นไข้ที่ไม่รู้สาเหตุนะครับ คือตกเย็นทีไรเป็นไข้ทุกทีนะ อันนี้ระวังนะ หรือเป็นไข้ทั้งวันเลยนะตรวจแล้วไม่ติดเชื้อไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ลองไปสแกนหาดูนิดนึงซิว่าเรามีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งพวกนี้หรือเปล่านะครับ และอันที่6ครับ คือมีก้อนที่มันโตขึ้นมาแบบที่ใดที่หนึ่งอ่ะนะ ก้อนเนี่ยอาจจะเป็นตัวก้อนของมะเร็งเองก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นก้อนของต่อมน้ำเหลืองก็ได้นะ บางคนไปคลำน้ำต่อมน้ำเหลืองพบเนี่ยตามรักแร้ตามอะไรอย่างเงี้ย ขาหนีบหรือไม่ก็ใต้กรามของเรานะครับ พวกนั้นบางทีเป็นก้อนของต่อมน้ำเหลืองซึ่งโตผิดปกตินะครับ ถ้าเจอ 6 อาการเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงอ่ะ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นมะเร็งอะไรอ่ะนะครับ ควรจะไปตรวจดูสักนิดหนึ่งนะถ้าเป็นเรื้อรังด้วยนะแล้วเรื้อรังของมะเร็งเนี่ยมันจะเรื้อรังแบบ progressive ก็คือยิ่งนานยิ่งแย่ยิ่งนานยิ่งแย่ก้อนยิ่งนานยิ่งโตปวดยิ่งนานยิ่งแย่นะอย่างนี้เป็นต้นสีผิวยิ่งนานยิ่งเปลี่ยนหนักขึ้นน้ำหนักลดลงไปเรื่อยๆมากขึ้นคือ progressive แล้วก็เป็นสักระยะเวลาหนึ่งอาการเหล่านี้อยู่ๆมาเกิดขึ้น 2-3 วันจะบอกเป็นมะเร็งไม่ได้นะไม่เหมือนเลยนะครับนะอันนี้คืออาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงกับโรคมะเร็ง ทีนี้อาการที่เฉพาะเจาะจงมีอะไรบ้างนะอันนี้แล้วแต่มะเร็งละนะครับบางคนเนี่ยไปเป็นที่ปอด มะเร็งที่ปอดก็มีอาการอะไรอะไอเจ็บหน้าอกเสียงแหบมีเสมหะใช่ไหมครับ นะอาการที่ลำไส้ใหญ่ก็อาจจะมีท้องผูกสลับท้องเสียปวดท้องนะมีการถ่ายออกมาเป็นเลือดถ่ายไม่หมดก้นนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือเฉพาะเจาะจงกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ ที่เต้านมส่วนใหญ่จะเป็นขับเป็นก้อนเจอแผลเจอการดึงรั้งนะของบริเวณเต้านมที่ผิดปกติรูปร่างเต้านมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมะเร็งของเต้านมต่อมลูกหมากล่ะในผู้ชายนะครับในผู้ชายเนี่ยอาจจะมีปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่พุ่งนะแล้วมะเร็งต่อมลูกหมากมีลักษณะหนึ่งนะคือ เขาชอบไปกระดูก เพราะฉะนั้นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยบางทีเนี่ยไปที่กระดูกเลยไปปวดกระดูกเลยหรือบางคนเป็นอัมพาตครึ่งตัวไปเลยนะอันนี้เป็นลักษณะที่เจอบ่อย ในโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ถ้ามะเร็งที่มดลูกล่ะอันนี้ก็อาจจะมีประจำเดือนผิดปกติ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองนะที่ไหลผิดปกติออกมาทางช่องคลอดเป็นต้น ถ้ามะเร็งที่กระเพาะปัสสาวะล่ะครับ โดยส่วนหนึ่งก็อาจจะมีการปัสสาวะที่ผิดปกติมีก้อนที่ช่องท้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือมีบางทีเนี่ยจะมีการปวดนะหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จ มะเร็งช่องปากก็อาจจะเจอแผลเจอก้อนแผลที่เป็นเรื้อรังเจอก้อนเคี้ยวอาหารลำบาก นะมีการเจ็บมีการปวดในช่องปากเป็นต้นนะครับถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ภูมิคุ้มกันผิดเพี้ยนนะอาจจะมีอย่างอื่นด้วยมีจุบตุ่มเลือดออกมีเม็ดเลือดอื่นที่โดนไปด้วยเช่น มีซีดด้วยนะมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่บางทีมันไปอินเวด พวกไขกระดูกนะการสร้างเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดต่างๆก็ผิดปกติไปนะมีต่อมน้ำเหลืองโตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามะเร็งตับก็จะเจอก้อนที่ตับนะอาจจะมีการปวดท้องตัวเหลืองตาเหลืองอันนี้ก็คือลักษณะที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับมะเร็งตับถ้าสมองก็ปวดหัวชักนะมีอาการผิดปกติระบบประสาทมองภาพซ้อนอ่อนแรงแขนขาข้างใดข้างหนึ่งมีอาการ ของระบบประสาทนะเป็นต้นตาบอดจมูกไม่ได้กลิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การที่เราจะไปตรวจร่างกายเพื่อที่เราจะสกรีนหาโรคมะเร็งเราทำได้ไหม จริงๆก็พอทำได้นะเช่นเต้านมเนี่ยนะในผู้หญิงก็อาจจะมีการไปตรวจแมมโมแกรมนะครับควรตรวจด้วยนะเอาจริงๆควรตรวจด้วย ปี2ปีหนก็น่าจะไปตรวจในผู้หญิงที่อายุเกิน35ขึ้นไปนะครับ พวกมะเร็งลำไส้ใหญ่เราตรวจจากอุจจาระครับ Gold Standard เลยส่องกล้องดูนะแต่ถ้าเราส่องกล้องไม่ได้เอาง่ายๆเจาะเอาอุจจาระเราเนี่ยไปตรวจหาเม็ดเลือดแดง นะเขาเรียก FIT test นะครับ นะไปตรวจเอาเขาบัตรดูนะมีเลือดออกมาไหมนะถ้ามีแผลหรือมีมะเร็งในลำไส้ใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีเลือดปนออกมาในอุจจาระเรานะครับอาจจะเจอได้ ในมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ไปตรวจ Pap smear นะเดี๋ยวนี้มีการตรวจสกรีนหา HPV ใช่ไหม HPV คือไวรัสพวกที่เป็น papilloma virus นะก็คือเขาเรียกอะไรนะที่ไปเกิดขึ้นทำให้เกิด มะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงนะครับ ต่อมลูกหมากนะต่อมลูกหมากนี้อาจจะตรวจร่างกายก็ใช้นิ้ว <laughs> นะผู้ชายจะโดนนะนิ้วล้วงเข้าไปในก้นนะครับเพื่อไปคลำต่อมลูกหมากนะครับ นะ Digital Rectal Examination หรือ สกรีนง่ายๆก็ดู PSA ก็ได้นะครับ Prostatic Specific Antigen นะครับในผู้ชายนะครับ ที่ปอดเนี่ยบางทีเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาก็เจอได้นะแต่ว่าถ้าจะเอาสกรีนจริงๆเนี่ยเราต้องไปทำเขาเรียกว่า low dose CT scan นะครับเป็นการ CT ที่ใช้รังสีน้อยๆนะครับนะก็ความเสี่ยงของรังสีก็จะลดลงอันนี้ก็สแกนสกรีนหามะเร็งของปอดได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะทำ routine บ้างปีละหนหรือ2ปีหนนะครับ มะเร็งผิวหนังเราอาจจะใช้การตรวจร่างกายดูนะครับก็มองหาแหละนะว่าผิวหนังตรงไหนที่ผิดปกติไป มะเร็งมดลูกรังไข่เรามี tumor marker นะ CA125 นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับบางคนก็ต้องตรวจร่างกายคลำช่องท้องนะมีการตรวจอัลตราซาวด์นะในผู้หญิงบ้างนะครับเพื่อจะดูมดลูกดูปีกมดลูกดูรังไข่ นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับถ้ามะเร็งตับเราก็ทำอัลตราซาวด์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการทำอัลตราซาวด์แบบ routine check up ในการตรวจร่างกายเนี่ยบางทีมันตรวจทั้งช่องท้องมันก็เห็นหมดแล้วนะครับแต่อัลตราซาวด์นี่มันขึ้นอยู่กับฝีมือหมอเหมือนกันนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การมองการเทคนิคของที่เขาใช้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะว่าเจอหมอที่มีประสบการณ์มากเพียงพอนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือพวกกระเพาะปัสสาวะอาจจะตรวจเลือดจากที่เดินออกมาจากปัสสาวะได้นะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องของโรคมะเร็งนะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่คนกลัวแล้วก็เป็นแล้วเนี่ยมันก็เซ็งอะนะการป่วยของคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันป่วยทั้งบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งคนหนึ่งเนี่ยก็ consume energy ของคนทั้งบ้านแหละนะเหนื่อยกันหมดทั้งบ้านนะครับแต่อย่างไรได้เป็นคนที่เรารักนะเราก็ต้องดูแลให้เต็มที่นะครับเท่าที่เราจะสามารถทำได้และเราก็ต้องดูแลด้วยการปล่อยวางด้วยนะ เราพาคนที่ป่วยเป็นมะเร็งรักษา ตามระบบตามระเบียบที่เราคิดว่าถูกต้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนเรานะมันไม่พ้นตายนะสุดท้ายก็ตายนะคนเป็นมะเร็งก็ตายเราซึ่งยังไม่เป็นมะเร็งก็ตายเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราส่วนหนึ่งก็ต้องทำใจให้มีความสงบดูแลด้วยความปล่อยวางอย่าไปมีความอยากจนทำให้เราทุกข์เราป่วยเพราะอย่างที่บอกไปพอเราทุกข์เราป่วยด้วย สเตรสเกิดขึ้นนะเราก็เสี่ยงละที่เราจะเป็นมะเร็ง อายุเราก็สั้นลง นะโอกาสที่เราจะป่วยโรคนู้นโรคนั้นนี่มาก็ตามมาเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นทำจิตใจของเราให้ดีทั้งคนป่วยทั้งคนไม่ป่วย ดูแลกันอย่างเต็มที่ด้วยจิตใจที่มีความสุข มีเมตตา มีกรุณาต่อกันนะครับ แล้วเราจะทำให้ผ่านพ้นวิกฤตเลวร้ายของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะญาติที่ป่วยเป็นมะเร็งไปได้นะครับ อย่าคิดมากครับ สุดท้าย พวกเราตายทุกคนนะครับ จะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งก็เรียบร้อยทุกคนนะ คนพูดนี้อีกไม่รู้กี่ปีก็ไม่มีแล้วเหมือนกันนะครับ ทิ้งไว้แต่คลิป ซึ่งคลิปก็คงจะหมดไปในวันใดวันหนึ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากช่วยกันแชร์ด้วยในคนที่ชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ